สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจากทางไอร์แลนด์ค่ะ วันนี้เราจะมาลองทำพะโล้ วันนี้เราจะมาลองทำพะโล้ด้วยผงพะโล้เนาะ เราจะไม่ใช้อย่างอื่นเนาะ อันนี้เราก็ผงพะโล้นี่เราก็ หมักเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เราจะใช้ผงพะโล้1ช้อน เขาบอกว่าผงพะโล้หมักกับใบ เขาบอกว่าใช้แค่ช้อนเดียวเนาะทำได้12ครั้ง อันนี้เราก็หมัก กับหมูเนาะ อันนี้ก็บอกทำกับไก่ปีกไก่ก็ได้เนาะ แต่ว่าเราใช้เป็นหมูสามชั้นค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น ไข่เนาะ เดี๋ยวเราจะผัดหมูให้เขา เริ่มสุกก่อนเนาะ เราค่อยเติมน้ำตาลกับเครื่องปรุง ลองทำดูว่ารสชาติมันจะออกมายังไงเนาะ โดยที่เราไม่ได้ตำกระเทียมใส่ รากผักชี โอเคเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลก็ประมาณ2ช้อนเนาะ เสร็จแล้วเราจะใส่รสดีหน่อยหนึ่งเนาะ ประมาณครึ่งช้อนชาแล้วกัน ซอสหอยนิดหน่อย จริงๆเขาไม่ต้องใส่กันนะเนาะ แต่ว่าเราจะใส่ เนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็น ซอสภูเขาทองค่ะเพื่อนๆ ซีอิ๊วดำ ประมาณช้อนหนึ่งเนาะ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะแต่เรา เมื่อกี้เราไม่ได้ตำกระเทียมกับ ไอ้นั่นใส่ กระเทียมกับ รากผักชีเนาะเราก็จะทำแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหม้อแล้วกันนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะมาใส่ไข่แล้วก็เติมน้ำ ไข่เนาะใส่4 ฟอง บ้านนี้เขาจะไม่ค่อยกินพะโล้กันค่ะเพื่อนๆเนาะ ถ้ากินเขาก็จะกินไข่กับน้ำ ส่วนเราก็กินเนื้อ ก็เลยใส่แค่5 ฟอง แต่เราก็จะเติมน้ำกับเพื่อนๆน้ำที่เราใส่ไอ้นั่นเนาะผงพะโล้ เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำอีก น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็ปล่อยให้เขา สุกเสร็จแล้วก็ค่อยมา ชิมรสแล้วกันเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะตักฟองออก ต้มพะโล้นี่แกงพะโล้หรือต้มพะโล้ต้องใช้เวลานานมากเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะต้มไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวก็กำลังหุงสุกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เขาสุกมากกว่านี้เดี๋ยวค่อยมาเติม ปรุงรสเนาะเมื่อกี้ก็ปรุงไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง อย่างเราเราไม่ค่อยชอบน้ำตาลเนาะเราจะไม่เน้นน้ำตาลมาก ขอให้แบบเขามีกลิ่นหอม คือกลิ่นแบบ หวานๆหน่อยก็พอค่ะเพื่อนๆ โอเคเนาะเดี๋ยวมาดูตอนที่เราทำเสร็จแล้วกันตอนที่ใกล้เสร็จแล้วกันเนาะ พะโล้ของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่จานนี้เนาะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆพะโล้ หน้าตาก็ใช้ได้ค่ะ รสชาติอร่อยเนาะเราก็จะมาปรุงแค่ น้ำปลานิดหน่อยถ้ามันจืดไปเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะน้ำตาลก็เราใช้แค่ประมาณ2ช้อนเนาะใครชอบหวาน ก็ใส่หวานได้เนาะเราแค่ชอบประมาณนี้ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า พะโล้หมูสามชั้นของเราเนาะ